ครั้งที่50ไป ขอใช้หยกหน่อยนะ600ก็ขอเป็นโซสีทองแล้วกันนะ มา สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับลุงจิ้นGamerนะครับ ก็อยู่กันในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ลุงจิ้นจะมีมาแนะนำเทคนิคการใช้โทเค็นยังไง ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับก็คือเทคนิคก็คือครับนี่ครับเราหมั่นคอยสังเกตศูนย์กิจกรรมนะครับเขาจะมีกิจกรรมมาให้เล่นกันอยู่อาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละครั้งไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมกาชาปองครับมีรางวัลก็คือเท่ากับว่าเราใช้กาชาปองสุ่มตามครั้งที่เขากำหนดเนี่ยครับแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ได้ของรางวัลแต่ละอย่างแตกต่างกันไปนะครับตามจำนวนครั้งที่สุ่มนะครับ ก็เนี่ยครับนี่เป็นเทคนิคหนึ่งที่สายฟรีควรจะต้องสังเกตแล้วก็คอยใช้นะครับเราจะไม่สุ่มกาชาปองแบบพร่ำเพรื่อนะครับ แต่ว่าลุงจิ้นก็ มีจังหวะที่รีบอยากได้หินอัปเกรดก็อาจจะมีสุ่มไปบ้างนะครับซึ่งอันนั้นก็ผิดพลาดไปแล้วตอนนี้ก็ ต่อไปเราก็จะทำการสะสมกาชาปองเนี่ยโทเค็นกาชาปองเนี่ยในทุกๆวันที่เขามีแจกให้นะครับจากกิจกรรมทำ quest ต่างๆเนี่ยก็สะสมไว้ครับแล้วก็ อย่าเพิ่งเปิดครับเปิดเฉพาะแค่ของฟรีกับลด 40% ลด 20% ลด 50% เนี่ยแค่นั้นแหละครับก็ที่เหลือโทเค็นนี่ก็สะสมไว้ครับสะสมไว้มารอใช้วันที่มีกิจกรรมแบบนี้ครับ
Okay.
นี่เห็นไหมได้ถึง2ต่อเลยนะครับกิจกรรมเป็นเกมที่กิจกรรมแจกฟรีเยอะนะครับ เราสามารถ ใช้ของให้มีประโยชน์ ที่สุดได้นะครับก็อย่างเช่นเดี๋ยวแนะนำดูรางวัลกันครับว่าเรา ได้ประโยชน์ยังไงก็คืออย่างแรกเลยก็ได้สุ่มแล้วเราได้สุ่มแน่นอนแล้วมีโอกาสได้โซสีทอง นอกจากนั้นเรายังได้มีโอกาสนี่ครับสุ่มแค่3ครั้งเราได้โทเค็นคืนกลับมาแล้ว1อัน สุ่มครบ6ครั้ง ได้หินไว้ไปอัพ พลังโซนะครับ นี่สุ่มครบ10ครั้งได้โทเค็นคืนมาอีก2ครับได้เงินอีกต่างหากแล้วผมสุ่มครบ15ครั้งเราก็ได้หินวิญญาณมาอีกนะครับนี่ซึ่งทุก10ครั้งเนี่ยเราก็ได้หินวิญญาณอยู่แล้วนะครับ กันแท้ปลุกตื่นเนี่ย ไว้อัพเกรดอุปกรณ์นะครับนี่ก็เป็นของฟรีที่ดีเลยครับแล้วนี่ก็มีเศษสารพัดอีกนะครับ สุ่มครบ20ครั้ง แล้วสุ่ม25ครั้งก็ได้หินอีกสุ่มครบ30ครั้งก็ได้กาชาปองคืนอีกครับ เห็นไหมครับ ว่ามันเราเก็บไว้เนี่ยมีแต่ได้กับได้ครับ อย่าใจร้อนรีบเปิดครับผม
Okay.
บางคนได้มา 4-5 อันก็เปิดเปิดเปิดเหมือนลุงจิ้นแรกๆแหละ <laughs> แต่ตอนนี้ลุงจิ้นเปลี่ยนไปแล้วครับตอนนี้จะเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์ อดทน นี่ครับแถมได้2ชั้นชั้นที่2ก็เป็นตอบแทนกาชาปองจำกัดเวลานะครับ กิจกรรมพวกนี้ก็จะมาเป็นเวลาประมาณ2วัน3วันนะครับ อันนี้1วันด้วยซ้ำไปเห็นไหม ถ้าเราไม่คอยสังเกตดีๆอาจจะพลาดโอกาสได้ของแถมแบบนี้ไปนะครับ นะดูรางวัลชั้นที่2นะโอ้เป็นไงมีสุ่ม5ครั้งเราได้โทเค็นสำหรับสุ่มตัวละครเลยนะครับ ไว้เก็บสะสมไว้สุ่มปู่ได้นี่เราก็ได้หินแก่นแท้ปลุกตื่นอีกนะ ได้เศษสารพัดนะ20ครั้ง ได้โทเค็นสุ่มตัวละครอีกนะ โทเค็นหยกวิญญาณนี่40ครั้งได้แต่วันนี้ลุงจิ้นสะสมไว้แค่30เอง แต่เดี๋ยวดูก่อน เราอาจจะได้ส่วนที่ได้คืนมาแล้วอาจจะใช้หยกเสริมไปนิดหน่อย เพื่อให้ได้อ๋ออันนี้100ครั้งคงไม่ถึงนะ <laughs> เพราะว่าเราจะไม่ใช้หยกนะครับเราจะใช้หยก แบบพอเพียงเพื่อรอปู่ยามาโมโตะนะ ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดูเลย ว่าเราจะได้ของรางวัลมาคุ้มค่า ที่เรารอคอยหรือเปล่า การสุ่มกาชาปองก็อยู่ตรงนี้นะครับ เรามีอยู่ที่31อันนะ แล้วก็กดสุ่มไปเลยครับ สิ่งที่เราหวังอยากได้ก็คือโซสีทองพวกนี้ครับแล้วก็เป็นตำราสมุดหินแก่นแท้นี่10ครั้งจะได้ฟรีอยู่แล้วครับ1ครั้ง ก็ไม่มีปัญหาที่เราลุ้นอยากได้ก็คือพวกโซสีทองครับ พวกนี้โซทั้งหลายที่เป็นสีทองนะดีหมดครับแล้วก็ จะเป็นพวกนี่ครับอุปกรณ์ไว้อัปเกรดตัวละครครับแล้วก็ดูอัตรา drop กันนะครับ ตาที่เอาไปอัปเกรดตัวละครก็โอกาสน้อยมากครับ 0.5 ตำรารับ 0.5 โซต่อสู้นี่ 1% สีส้มนะครับ 1% นะ 1% โอกาสออกน้อยน้อยมากครับ100ครั้งมีโอกาส1อันซึ่งเรา30ครั้งก็อาจจะไม่ได้เลยนะแต่ว่าหวังว่าดวงลุงจิ้นจะดีไปเดี๋ยวเราเอาเศษไปก่อน1ครั้ง สีทองมา ชิงโอ้โหเขียว ไม่เป็นไรครับอันนี้ออเดิร์ฟของจริงอยู่นี่ครับปิ้ง สีทองมาลูก หือขยะไหมไม่ โอเคก็ถือว่าได้เงินนะครับตอนนี้เงินเริ่มขาดแคลน แล้วก็ ผลึกวิญญาณอันนี้ก็อัพความเร็ว ได้ดีครับได้800โอเค ก็ ทีเผลอไปหนึ่งทีไม่มีอะไรมากขอแค่โซสีทองมา ได้เป็นแค่สีม่วงนะครับ แล้วก็เงินอีก200,000ได้หยกคืนมาอีก88นะ ครั้งสุดท้ายจะมีสีทองออกมาไหมไป ทองมาทองมา ทองทอง ทองตรงไหนเขียวปรีไปเลย <laughs> โอเคก็ เรียบร้อย30ครั้งของเราหมดไปเรียบร้อย เรามาดูครับว่าเราได้ของตอบแทนสมนาคุณกลับมายังไงบ้างนี่ครั้งแรกรับ โทเค็นกาชาปอง1อัน เปิบรับนี้ไม่มีอะไรเศษวิญญาณที่แตก อันนี้ได้โทเค็นคืนอีก2ได้แก่นแท้เพิ่มอีก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ได้เศษไว้อัพปู่อีกนะครับนี่หรืออัพตัวละครที่เพื่อนๆต้องการนะ เศษสีแดงอัพได้ทุกตัวละครนะทุกระดับ แล้วก็ได้กาชาปองคืนอีก3ครับครั้งที่30
Okay.
เราได้คืนมา6แก่น6กาชาปองนะ แล้วก็รับอีก นี่ชั้นที่2เป็นกาชาปองหยกวิญญาณนะไว้สุ่ม เซนไกมงนะ ก็ไว้สุ่มปู่ เก็บไว้ครับผมเก็บไว้ เป็นไงครับกิจกรรม คุ้มสุดๆครับผมกิจกรรมจำกัดเวลา เราเหลือ มี6อันใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ครั้งที่10เราได้ แก่นแท้นะอันนี้เป็นของดีนะครับไว้อัพ อาวุธปลดล็อกช่องโซต่างๆนะ อันนี้ควรจะมีเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเราขาดอีกแค่7ครั้งก็ แต่เศษแดงก็จะถึงงั้นลุงจิ้นขอ สุ่มไปสัก50ครั้งแล้วกันนะ เพื่อเอาเศษแดงเก็บไว้เยอะๆ ไว้อัพตัวละครที่ลุงจิ้นอยากจะปั้นให้ขึ้นไปพลังเยอะๆนะให้เก่งๆอะไร ป่า เราไปอัญเชิญกาชาปองกันอีกสัก2รอบนะ ป่ารอบนี้เรามีโทเค็นอยู่แล้วนะ6เราใช้หยกไปอีกแค่272นะโอเคถือว่ารับได้ไปจัดไป ถ้าจะให้ดีก็ขอโซสีทองมา อย่าให้ลุงจิ้นผิดหวัง ไม่มีสีทองเลยมีแต่เงินมีแต่เงิน ตอนนี้ก็ครั้งที่40ผ่านไปครับ ครั้งที่50ป่ะ ขอใช้หยกหน่อยนะ600ก็ขอเป็นโซสีทองแล้วกันนะ มา <laughs> กิจกรรมนี้มันหลอกเอาหยกหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคครับ ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะแค่นี้ เราก็รับแก่นแท้ไป รับเศษไป แต่เอ๊ะ ขาดอีก7ครั้ง เราจะได้กาชาปอง หิน โทเค็นหยกวิญญาณ2อันเหรอ7อันเองไป เราไปกดให้ครบ60ครั้งดีกว่าเผื่อจะได้เผื่อ GM จะใจดีแจก โซสีทองให้ลุงมั้งนะ ไปไปไป7 ครั้งนะ7 ครั้ง เราจะหมุนไปเลย10 ครั้งเลยดีไหมเนี่ย เพราะว่าอันนี้มันก็มีส่วนลดอยู่นะ ถ้าหมุนอันนี้7 ครั้งใน80คูณ48 480เพิ่มมา200หยก เรา10เลยแล้วกัน ไป เพื่อลุ้นโซสีทองของเรา โซสีทองมาหน่อย มาหน่อย มาหน่อย ไม่มาเลย โอเค แล้วเราก็ได้หยกคืนมาอีก88นะ ไป วันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม หยุดหยุดหยุดเราอย่าโลภครับอย่าโลภ นี่ แล้วมันก็จะลามไปหิน แต่หินแก่นแท้3อันนี้ต้องกดอีก17 ครั้งนะ ขอพอแค่นี้ก่อนละกัน
Okay.
<laughs> เพราะว่าก็เก็บหยกไว้ครับสะสม เก็บหยกไว้รอคุณปู่นะ อย่างน้อยเราก็จะได้ปู่สัก2 ดาวก็ยังดีนะครับ ครับ นั่นแหละครับ เป็นยังไงบ้าง กิจกรรม สุ่มโทเค็นกาชาปองนะครับ ที่มีรางวัลตอบแทนกลับมาถึง2 เท่านะ เพื่อนๆทุกคนก็ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ในช่องกิจกรรมนะ ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้ก็ถ้ามีโทเค็นเก็บไว้อยู่แล้วเนี่ย แนะนำมาใช้นะครับ แนะนำเอามาใช้ครับ เพราะว่าเราได้รางวัลคุ้มจริงครับ คุ้มจริงๆ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม ยังไงฝากกดติดตามช่องลุงจิ้นGamer แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ลุงจิ้นด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ